Legenda สบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีที่น่ารักเมื่อสุขสุขคนทีติดตามช่องกุ้งเบาเลาน้องอนุนวันนีน้กบับบะกุ้งกับซามิงออกมานาพี่น้องออกมาจอบบังกาลกา้วกะสีไปเพื่อนเฮือนใหม่ครับพี่น้องไปหดต้นไม้ต้นยังพี่น้องกามวันนีบ้บะกุ้งกับวัได้เข่าไปพี่น้องคาเวียกันเลยตอนแรงแรงมันจะเก่เลยสีเข่าไปหดต้นไม้ต้นยังลวกะพอดีมาแหว่ จ่อบเบงกาเลยพี่น้องทางผ่านพอดมีมาจออเบงกาบซัมมิงกับเพิ่อนเพื่อนพี่น้องอยู่เทียงคนไปก่อน,นบางคนกาสีเก็บภาพบรรยากาศบรรยากาศบรรเทาเนอะยำหายยำนาบรรยากาศดีๆหาเบืงได้ย,ยากพี่น้องถ่ายทอดให้พี่น้องให้พ่อนพ่น้องเนาะที่อยู่ไกลบ้านอยู่ต่างประเทศนะไปหาเงินหรือว่าไปเห็นยังกระตามพี่น้องกะอยากส่งกำลังใจไปให้เด้อคนทางนั้นกับคนทางบ้าน ทางนี้กายชิชงกำลังใจไปให้ยหอดให้ถึงพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนอ่ะพี่น้องเดี๋ยวโมกุลกายชิเก็บภาพบรรยากาศให้เบื้องพี่น้องตอนนี้กาตะเวนกายคอยขำโลงแรงพี่น้องบรรยากาศดีๆแดดกับวันแห้งสามีเพิ่ฝนก็อยู่อยู่เทียงหน้าน้อยไหมฝนไปก่อนนะโมคุณกะยิเก็บภาพบรรยากาศไปน้ำพี่น้องกะยไขหัวแล้วเด้อพี่น้องนะอีแม่ไขหัวแล้วแล้ว กานก้ากาเลิบเมเยาวเลยพี่น้องกานยังบดบดเมื่อเกินสามสี่วันกะน่น้าจะด,ดำจะมีกันนางทาอยู่เทียงหน้าน้อยมันจะากาศดีพี่น้องเสียงกบเสียงเครียดเมืองคันนาหยาเขียวสุ่มพี่น้องเลย อย่าเขียวอุ้มทุม่มเบิ่งกกาบอกกุ้งทีพออยู่บนนอก,กาปีนสองตาแต่ว่ากาแยากออกห่างพี่น้องกาบอ,อยางงามปะไดนบอกบอกงามก็งามอยู่ได้พี่น,นอ้องเนาะอุ้มทุม่มเนี่ยไปเบิร์กซามิงบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง หอนยำหายยำนะ,ะเ,หนเห็นหน,นออ้เห็นหน้าอะไพี่น้องเขาเคย์พอไอแม่เพ่อดีเห็นหน้าปีหนึ่งสองเถื่อนนะเห็นหน้าปีแล้วกะพอจบหน้าปีกะชีเห็นหน้าแซงต่อ <c oughs> มมน,น่าแซมิงไม่เห็นยังงามขักเนาะว่าบอกงามก็งามอยู่ได้พี่น้องถือว่าโอเคอยู่นะพี่น้องเนาะ ไปดีหน้าก็แคมทางพี่น,น้องกนะ็มีเสียงรถเสียงยังเนาะสมิงเป็นได้แหน้าน่อยเฮาบานองนนมลินเนาะแต่ว่ามุ่งสังกสียังห่อน,นจังหน่อยเนาะ เดี๋ยวพ่อย่ำดำย่ำยางไก่สีพาน้องนนทนมาลินทวามันมีแคมทานพอน้องบุได้เข้ากไก่ไปเลยน้องสิมิงเนาะพาน้องนนทมลิด้ขี้ต่อมบอนนท์มาด้นหน้าอ่าอีแม่ก็กำลังขึ้นงามบอแงมใช่เนาะไม่แง่อีแม่วบาอีแม่บ่อย่างงามประเดี๋แต่บ่กรุ้งมาเบิ่งแก่ที่ว่างามอยู่เลยเนาะแต่ว่าแต่ละปีนั้นมันชิงามกว่านี้นะหามาบุมีบ่เคยมีจุกปีแรกงาม ถ้าจะจะมันแบจะไปเห็บมันก็แต่งงานเฮาอยู่ป่าเนาะนนอยู่ไกลพ่อบรรยากาศดีเนาะเหาะ <c oughs> บ,บึงหอยได้เห็นอยูบออ่บึงหอยเ,เห็นเนี่ยป่ะเขาค่อยเบิ่งคือบ่เห็นแต่ว่ากลางคืนเนี่ยป่ะกลางคืนแล้วมาเยี่ยงเอามาก้านเนาะมากินกาอะไรแบบนี้บางว่าเลายเป็น,นของร้ายเต็มเติบ อันซานยังเด้มากัดอันกันนะ่จักรมาหอยพอหอน้ำดับ่มีน้ำกระดูดน้ำคลองใส่ก็ไดไว้เนาะเพราะว่ามีมีคลองอยู่สบายอยู่แนวหนึ่งเนาะเห็ดหน้าแซงกระดดคลองใส่ทางคนบนดันแล้วกันเลยแต่หน้าเฮาจสาลยนะมีตรงนี้อีกกระดนกัคือชีรดันไหมแมนแมนไปเขา การเริ่มค่อยคำลงแรงเลยไปหดต้นไม้ครับบอไปหดต้นไม้เจ้าเนะ้องมาเป็นต้นไม้คอยเนาะเจ้าเปนคนปลูกต้นไม้เจ้า <c oughs> ยังมังม่วงของป่าเนะมงม่วงของป่ามังมันของป่งมั่วงของปามัม่วงมันบัวดหัวเยอ่งอังว้่วบกกินดอกเขา อันนั้เอากกเห็ดหัวน้อยเดตอกอ้อมหน่ก็แล้วรอกงวกระบายเด้เพื่น้องงวคอยกระบายไได้แถวนะกยานแน่กแบปปอเพื่อน้องเอาไปบานไับพี่น้องไปเ่นทางะมรรยาานำแรงเวมาลยจิ้เด้วิวเนาะขี่รถผ่านมาพี่น้องก็เลยมาจอบมือ กาบงอย่างเลยกเ,เก็บภาพบรรยากาศเนาะส่งกําลังใจให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ต่างประเทศให้เพิ่นมีกําลังใจเนะเาะเก็บภาพบรรยากาศบ้านเฮาอยู่ไกลเหมืนกันมีโอกาสในปีนี้ถ่ายบรรยากาศที่บ้านน้องนึ่งไป <c oughs> พี่น้องไปพอกันอยู่เป็นไรพี่น้องเฮามาฮอดบ้านเฮาแล้วใจพี่น้อง เดี๋ยวนกาตะเวนค่อยคำลงแรงแล้วเดี๋ยวี้กาคำเติมแหละเอากจะเข้ามาโหต้นไม้ซะก่อนก่อนจะกลับบ้านบักกุงมันกะตักหนํำเกี้ยมสิไปโหดจ้จพี่น้องสามีมาเป็นมือกล้องให้เขามาแย่งบ้านนํำเลยพี่น้อง าก็ตักเอาน้ำในทางล้างบ้านเลยพี่น้องเอาไปฮดต้นไม้เขาช่วงฝนตกกันน้ำจนเต็มเลยเจ้าหน้องา <laughs> เลี้ยงปลาเชลเลย <laughs> เลี้ยงปลาเชลเลยบ่าวกุ้งเด้น้ำจนเต็มพอดีเลยเอากะตักไปฮดต้นไม้เขาเลย อืมุดมสมบูรณ์คักผักกระโดนก็ขึ้นช่วงฝนตกในหยาก็เริ่มขึ้นมาใหม่เลยโอ้เพื่อหยาบอ่ะอืมเพื่อหยาเพื่อขึ้นพี่น้องเพื่อนีเห็ดลำบานแซ่บ ขึ้นเลยเด้ใหญ่แล้วบ๊อดลายได้สิบบต่แล้ว <c oughs> มาชมพูม,มามชมพูของไพมาชมพูค่ะของแม่เมย์ใหญ่แล้วกำลังขึ้นอันนี้เป็ขึ้นงามค่ะอันนี้แบ่จ่องกินแล้วเบย์ไปพักงานดีนะไอ้บักกุ้งเป็นตักน้ำมาพดติกเด้ใหญ่เติบแล้ว ต้นมักชุมพูเขาทางด้านน่ะก็จะเป็นเป็นมัะงวงก็เหตุกันไว้ก่อนพี่น้องยันแบ่ง,งวงมากินเลยเฮากะจังเหตุทั่วให้มันแน่นหนากว่านี้งามงาม,มกชุมพูแม่แม่นี่เต้แต่งงานมองมองมันของป้าเนาะ แม่นังมังม no. ันงามอะไรของแม่งามเลยวัสดเนาะดูกระหักษาแล้วก็ะดดดน้ำกุ้มือยังมองมันของป้าหักเอายังบ้านด้เห็ดหั่วขาดแม่จ้องกินแม่กินแม่กินแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย แล้วก็หาหมักม,มันมาปลูกทางด้ัดลังบ้านอีก,กจากสามต,<อ>น,ตนเนาะพื้นที่ยังกว้างเติบปลูกต้นไม้กินหมากาลร้ไร้ละก็เอาไวา้ผากได้ก็ได้เอาไว้เห็ดสวนผักเอาจต่เห็ดสวนไม่ถือเป็นบ้านสวนฉ <c oughs> ันว่ามีสวนจะบุ๊มบานบานบานสวนปลูกรวมๆ้อมเลยเนาะเป็นผ <c oughs> ักมีอียังมังไม้กินหมากหลายๆชนิด ก็ให้บักกุ้งฮดต้นใหม่ไปกะจังหน่อยกเฮากะจะได้พากันกลับแต่ใจพี่น้องจะพากันกลับเมื่อเนเจ้าหมิงมาหาลูกหาน้องอนุนก่อนมันกะขาเติบแล้ฮหดบักมมวงเด้อบากกุ้งกำมาจบบังเือนเลยพี่น้อง มาแย่งบึงเฮือนก่อนจังกับต,ต้นไม้แล้วก็จิเมื่อจะไหนมาหาน้องอนุนเผื่อพอแม่พี่น้องขิดทอดน้นองอ,อนุนคนขี้ดื้อกับบัลพอน้องอ,อนุนหลายมือแล้วนะพี่น้องมาหาลูกสักก่อนกับเมื่อพอกันอยู่เฮือนสามิงเดจ้า สวัสดีครับสวัสดีครับใช่ลูกใช่ันสบายดีดีแม่พาหนอนนอนลินยำแรงอยู่บ้านเหรอปาดบ่งเป็ดจิลุกนี่นอนครับตัดผมใหม่เด้อพอเพิ่นตัดผมใหม่ ผมยาวเลยอากาศก้อนห่อนเห็นจูหน่อยที่เบ็นนะครับครับโอ้ลหงล้อนอนลนกนี่ลูกมาลิน้ำเป็นหน่อยพี่เฮ้ยถ้าลูกมาลินเป็นหน่อยพี่ลูกอ้บไดให้ที่แม่อมีให้เด็กเก็บบักเดือมาเก็บมาแตนาคิดจะกินกับเมียง บักเดือกะป้าม well. right. ีแต่พวกบักไหนโอ้กัดจะได้เิถรนพวกบาไงนึงี่พี่ใครเท่าลูกใคเท่าต้มเนี่่น้งป้าันวงป้าบ่เห็นน้องนนนดนเหเด้ พอ่อไม่พี่น้องกินห่อนน้องอ like นุนอยู่ปะจ้าโดนเราบ่ได้เห็นคนกี่ดื้อเด้ใหญ่เลยด่าใหญ่เป็นบ่าวแล้วฮันฮันพอจะกินได้หมดเลยทำมันเลยบุกินหนังวายารเล่นไร้กว่านะทำมันเลยเลยเอาไว้พอกินเดี๋ยวพ่อคนดื้อหลายหน่ะชนใจเสือยังเคยเคยยังกาะซุปเปอร์แมนเหมือนปะซุปเปอร์แมน เป็นนะลูกแม่กินกับแจวแม่กิน <ga กับเมียงลูกแม่เอามากินกับเมียงได้คนดื้อคนดื้อลินได้ไหลูกดืล да ิ้นไรกว่าอ่านี่กะหากามาแต่พุทธต้นใหม่น้องนนพุทธต้นไม้ไปเบิ่งบ้านใหม่จับเบิ่งบ้านใหม่เหรอ บริพาเพิ่นไปเล่นบันใหม่แล้วน้อยเนาะปกตินี่พาเพิ่นไปเล่นบันใหม้ลราก็ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ยพื้นทียมกับกวางขวางใช้ลูกอยู่ใช่เลยอ๋อไปหยาดน้ำไม่เทาเอาให้ไม่เท่าไว้ลูกอามเอ้ยเก็เป็ดไปมาพี่เป็ดเป็ดเนี่ยเป็ดเนี่ยแมนเป็นใหญ่เลย คลิปนี้จะมิงกาจิคอลาไปก่อนเ้อจ้าพี่น้องกะจะพาน้องนนท์ไปอาบน้ำก่อนคำเลยถ้าเพิ่นไปอาบน้ำก็ลิ้นบ้นมือ้อนเหือจนออกกดไปกดดื้อพี่น้องจะพาน้องนนท์ไปอาบน้ำก่อนนะจ้ากะขอบคุณตุกๆกํำลังใจเลยแล้วก็ขอบคุณการติดตามขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายลาเด้อีิคอให้กกำลังใจทางช่องกุ้งบาลาน้องนนท์มาตลอด ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้ายูดี้แม่งบอริสปูจบนจ้าก็ขอฝากช่องลูกชายในเด้อน้องอุนรัชนนหลวกะน้องคนสวัรค์เคสานจ้าสบายดี